บทที่สิบบทสวดมหาสมุทรสูเอวามสูตังาอิการสำวยางพระควาสเกโซวิฮารติกาปีรัตถุสมิงม,มหาวเนมหาตาปิภูสเกนาสัตถิปัจมัตเตหิปิปุสเตีหิ พิคุสัณฐีนาสัตยิปัจมวัติหิิคุสัตติสัพเพวลาหันตหิท่าสังจิโลกาตุยเทวตาเยบุเยนาสัตยิปัตตาผลตภะคะกัาตานทัสนายาพิคูสังกัญจะอาทะโขจตุนาสุทาวาสกาจิการังเทวนาอิตาโหิอายัมโขพะควาสเกศวิหารติกะปิลัทธูเสมิงมหาวเนมหาตาปิคูสเจนาสัติปัะจมวัติหิพิคุสัตติสัพเพวลาหันตหิท่าสัิจโลกาตูยิเทวตาเยปุยนาสัติปัญตาผลตภะระกวาตันทัสนายาพิคน โสสัตว์เกปัญเจกาณาเพอร์เสยยมาติอัทโผตาเทวตาสยยัถาปิดนามัทละวะปุริสุลปิจิตตังวะภะหาภาษาเลยยะภาษาลิตังวะผางสวิเชยะเอวะมีวะศรัทธาวะเสสุทีเวสุอัตระหิตตาพระวะโตปุระโตปะตุระหังสุอัตโผตาเทวตาพระวะต่างภิวาเทรวะเอกบาลต่างทางสุเอกปันตันทิตาโผเอกเทวตาพระวโตสังเกยมังต่างวะฮาสีมหาสมัโยปวะนสศบิภิวกายะสมาคะตาอาหาขาตามหาอิมานทะวะสัมยัง ทักขีตาเยวะอปปราเชนสังคันเตอัทโผอัปปะราเทวตาพระวัโตสัตติเกมังะตังอภาสิตัณฑะพิคโธสปารหังสุติตาอมโนชุกกะมัการสุราตถิวเดตาติคะเตตวาอินทริยานีละขันติปันทิตาติอทัทโผอปปราเทวตาพระวัโตสันติเกมังะตังอภาสี เจตวาีราเจตวาปีขังอินทราโอกะจามัเมชาเตจารัสสุสุภาวิมาลาจักมาสุขันตาสุโสนายพติะข้วปาราเทวตาภะคโตสัจเจมังาถังอภาสีเยเกติพุทธังสารนาคตาเสนาเตคามิสัตติอปายาปูมีปะหายมนุสังทีแห่งเทวะกายากเลกรสติอิติอัตถวะพิภวันติสีเยผุเยนาทิเวทัสูกัตตาตุสุเทวตาสนิปเทตาโหติตถาคตานามิภูสังกัจาเยปิเตทิเทวอาหิโนติ

มานัสิกาโลทัพพาสิสามีติเอวันเตติโหเทวิทุทวะโตมจัตสุงสมภะวอยตัทธวโรจาสิโลกามนุษย์กษัมมิยะถภุมมาตทัสิตาเยสติเตตาคะละกีนิขภะลาภหยตาตาสมาหิตาปุทุสีหาวะสันลีนาโลมหังสาสัมิสัมุโนโอทา ตามานาสาสุธาวิวัสนาวิลาพิยโยบัญจสติยะตวาวัณีกาปินละวัฒเวตาโตบาลามิตาตโตอมันตยิตัสสัทธาสัทธาวาเกสัสเนลเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจัตปปมะงกรุสตวาวุตสาสัตนเตสัมปตุลหูยานังอมนุสสานัคสังนะอเปเกสตามัทธุสหสังอัตสัตติงตตังเอเกสสาตนะอมนุสสานัมัทธสุอเปเกสมัทธคุที่สัสภาพุทธาอหุสัตสัพพังอภิยายาวอาทิตวาทะกัคุมาตโตอมันตยิสัสสสัทธาสเทวกายาิกสัสสเตวิชานาถลเตเทว เรยิสมิกิรายอยางูมะโสสตัสสะหัสสายะขาุมากะปีวัฒมาภาวาอิทิมันโตชุติมันโตวันะันโยะสัสสีโนโมทัมานาภิกามมวิุณาสมิติงว่านางเจษสะหัหาเหมาวาตายะขานานาตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะันโยะสัสสีโนโมทัมานาภิกามมวิภุณาสมิติงว่านางัาตากิรติสหัสสายะขานานาตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะสัตสีโนโมทัมานาภิกาโมวิภุนาสมิติงว่านางิเจเตโสัส วิตาปัจจสัตยะขานะนะสมันิโติมันโตชุติมันโตวันนาวันยะสัตโนมุทมานาอภิกามงพี่ขุนสมิติว่านางภูพิโราชคขางเกี่ยวโสเวบุลันนิเวศนาพียโยนาสตาสาสหัสสายยขานาปยินปัสติภูมพิโรนาชคขให้กีสปาศสมิติว่านางปุริมันจัตทสังราชธารัตนโถปภาาสติกันทัพพนังอธิปติมหาราชยะสัสิโสปุตตาปีสตาหโวลนามามาหัภะไรที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัติโนมุทธริมาน กุตตาปีตัสสภาคูรีท่านนมามหาพนายิทธิมันโตชุตติมันโทวันร้วันโตวันโตโนโมระมานาวิกาโมวิถุนาสัมิตรีวันนางปัจฉิมันจัดที่สังราชาวิรูปขปัสสาสตินาขดังอธิปติมหาราชยักษ์สัตย์โสกุตตาปีตัสสภาคูรีท่านนมามหาพนายิทธิมันโตชุตติมันโทวันร้วันโตยักษ์สิโนโมระมานาวิกาโมวิถุนาสัมิตรีวันนางกุตตะลันจัดที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยักษ์ขดังอัิปติมหาราชยักษ์สัตย์โสกุตตาปีตัสสภามมาคูลา จิตที่มันตชุติมันตตวันนวันโตยะคติโนโมทมานาพิกาโมวิปุนาสัมิติวนาโปลมันที่สังคตารักโกินะเวนุหังปปฏีเนะเวุปโภูเวนุสานิัจตาโลเตปหะราชาสมันตาชาจุลิสาทัละมณะอังสุวันเอกปิลวัตเวเตสังมายวิโนทาสาอภูวจาพิกาสถามายาเภูเวเทนภูเวภูจาวิปุโตสหัสนะ อาจารท่าโลกามะเสรโหจักกินุมันทูนี้มันทุจักปานาโตโอปามันโดจักเยวสุโตนมาตาลิจิตาเซโรกัณฑ์ครับโคนาโรราชานั่ลกับโคอาโูจักอิปุเทวะติพนุสุยาวัจสาเอเซจันเยจัราชานโรขั้นดับภาษาราชุพีโมธมานาพิจามุฮิฟุนาสมิติว่านางอาถางคูณาภาษานาฮาเวนสาราสาษาการพระราชตระ์าคูปายาคา ยาติที่ยาโมนาทัตตลักษณะอคูนาคายะสัตสิโดเอราวันโนมหานาโคโสภะสัมมิติวานเยนาคาลาเจสหัสาฮารันตีที่แพทิชาปฏิวิสุทธาจักผูเวหายะถาเตมานามาตปาตาจิตตลาสุปปนอิเตเตศนามังอภัยยันตธานาคาลาชานามาศิสุปปนาโตเขมามากาสีกุโทสันนะห์หิวาจหยอุปวะหายันตานาคาสุปปนาสันละนะมากาสุพุทักทิตาวิราเถระอาสาุทังอสุลาสิตาอาตโลวัสสกบ วาสาวัตเศติทิมัตุยัสสิโนโกาลกัญชามหาทิสมามอัสลาเทยานาเวคณาสาเอเปติติสุติติดาปรหารโพนาโมติสาสัจจพัลิปุตตานาสัตเทเวโรตนามก,กาสันใน ันในหิวะภเศสนะครับห้ามุ่ปลาขมุนลมะโยทานิพันธทันตี่คุนาสมิติงว่านาอาูจากเทวปทาวีดเตโนวโยปาอาูวานุนาวานุนาเทวาสมเดจาติศาสหเมตตาขุณนางกายิกะอาภูเทวยะสสิโนทัศเตทัทศธากายาสเพนันตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสินโนมทามานาพิกามุวิคุนาสมิตริงว่านางเวทุกจาเทวาสหาดีจะอาสมาจัุเวยมาเันท่าสุปนิสาเทวาจันทามาคุบุรกิตาสุริยะส อาหกาวาสนาวาสโวเสสุสักูปะหาปุริตโททสเตเตทัศกายาสเปนนัตตะวันนิโนยิทิมันโตชุติมันโตวันนนวันโตยัสสิโนโมทัมนาราภิกาโมทุนังจะไมิติงว่านังอาถาบูนะทาหาบเทวาชัลลามัสสิกิ ชาลามัคคีสิสิสีสีขาลีวะอาริทะกาจะโลชาจะอุมาปุ่มพาณิพาสีโนวานุนาสาธรรมมาจะกอจุตตาจะอเนเชกาสุเลยะนุจะอาคูอาคูวัสสาวเนสีโนทัศเสตทัสดานายาสัเถนาตะวันนิโนอิทุมันโตชุตติมันโตวันาวันโตยัสัตสีโนโภทัมมานาธิการบุรุษกุณตมิติงวานางสามานามหาสามานามุุษสามนุสสุตมาติทาปุถุสิกาอาคูอาคูมโนปุถุิกาอาหากูหาลโยเทวาเยเยจารองหิวาสีโนป巴拉คามหาป巴拉คาอาคูเทวายะสัตสีโนทัศเสตทัสดานายาสเนนนนััตตตะวิิิโโอมาถ เตมันโตวันนาวันโตยัสสจิโนโมทามานาการมุขิขุณาสมิติงว่านาสุกากัลุมหาเลนาอาคูเวคาณะสาหาโอทาตะคายะหาปโมขาอคุเทวาวิจักขณาสทามาตตาหานาคาชามิสการตยะสัจิโนอาธาณัยากอาคาปัจจุโนยุทิสาปิวาสติฆาเสตีทัศธากายาสเพนานัตตะวันนิโนยิปมันโตสเติมันโตวันนาวันโตยัสสจิโนโมทามานาปิการมุขิขุณาสมิติงว่านางเจมิยะตุสิตายามังกันทักการตยัสสิโนสัพพักราลามัเสถาโยตินมามาจาอาสวานิมเสติโมอาคูอาถาคูปันติม มันตัวที่ตีมันตตว,วันหน้ามันตัตจะเสถีโนโนมทับานายพิการุวมิจุนาสัมิชัิาวนาสัทเทเทวันนิกายา กรเพนานตะวันนิโนนาวันเวว่าเยนะฮขัดุมเยตเยสติฐาสหตวุทชาติมะขีรังอคตินานนสวาังเขมโคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตาสุภามาปรมัตโตจักปุตตที่มัโตสหสันนกุมาโลติโสจักสปะคขาสัมมิติวะนาสหะสภามารูปนันมหามาทิฏฐจติอุปปรูชิติมันโตทิเทมากายุยะสัสสิโสทัสเตไทยสลาภุปเจกวาสวัติโดเตสัญจามนตโตอาคาหาริโตภนิวาริโตเตจัสเพยวิกาเตสินเทเดวิสบามเกเม นราธนะทัตนะพันธะมัตถุมัตถุโวสุถูกถูโวสามัญสาม,มัญตาปริวาเลถามาวุจิตถาโพธินัยนงยิติตาถามหาสีโนกันหาเสนาเปรซาย ปานี้นาตลามาหิตจัรังกัตตะวนนเพวังยะถาปุสสะโกมีกขนะยตวิทุกตถาโสปจจาวติสังคุปวัย์วเสตัจะสภาพิยยาวะวีราวัจจคุมาตยิสตสาวกีสัตินรตมารเสนาพิการตัิ่านาจายโกเทศสปมาสุวาพุทธศาสนาวาชีปะการมงลรมณจโยสัพเพสีสังขามารพิติสัาสิโนภูติสาภูตหิสาวกาเตเชนสุตาติบทสิเมตบทว